คลิปเสียงไม่ใช่ครั้งแรกที่นักการเมืองหรือสื่อกัมพูชาทำทุเรศกับไทยในอดีตมีอยู่ครั้งหนึ่งที่สื่อกัมพูชาปล่อย fake news จนเกือบกลายเป็นสงคราม ย้อนกลับไปเมื่อปี 2546 อยู่ๆหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ของกัมพูชาก็ปล่อยข่าวว่าคุณกบสุวรรณันท์ดาราดังของไทยสมัยนั้นออกมาพูดว่าจะเคลมนครวัดให้มาเป็นของไทย ซึ่งจะตะแคงดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นข่าวจริงได้เลย เพราะตอนนั้นคุณกบก็มีชื่อเสียงอยู่ในกัมพูชาจะไปพูดให้คนกัมพูชาเกลียดทำไม และที่สำคัญนครวัดไม่ได้อยู่ใกล้ชายแดนเหมือนปราสาทพระวิหารหรือปราสาทตาควาย การเคลมโดยอ้างว่าชายแดนคลาดเคลื่อนจึงเกิดขึ้นกับนครวัดไม่ได้ แต่ปรากฏว่า fake news อันนี้ได้ผลชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งลุกฮืออย่างโกรธแค้นแล้วฮุนเซนก็เติมเชื้อไฟโดยปลุกระดมความเกลียดคุณกบเพิ่มขึ้นไปอีก โดยบอกว่าคุณกบมีค่าน้อยกว่าต้นหญ้าที่นครวัด คือเอาจริงๆฮุนเซนในฐานะผู้นำควรจะสร้างความเข้าใจในหมู่ประชาชนกัมพูชามากกว่านี่มัน fake news นะนี่มันไม่ใช่ข่าวจริงสถานการณ์จะได้สงบความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะได้ยังดีอยู่ มันก็เลยอดคิดไม่ได้ว่าที่ฮุนเซนมานั่งเติมเชื้อไฟแบบนี้เพราะฮุนเซนเองหรือเปล่าที่ไปสั่งให้หนังสือพิมพ์ปล่อยข่าวตั้งแต่แรกเพื่อให้กระแสชาตินิยมในประเทศลุกฮือขึ้นเพื่อเพิ่มความนิยมในช่วงใกล้เลือกตั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยรุนแรง ชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งเดินตามล่าคนไทยบนท้องถนนและทำลายสถานที่ของประเทศไทยอย่างเช่นออฟฟิศการบินไทยหรือออฟฟิศชินคอปซึ่งเป็นของคุณทักษิณที่เป็นนายกอยู่ตอนนั้นแต่จุดที่โดนหนักที่สุดคือสถานทูตไทยในกัมพูชาผู้ชุมนุมปีนเข้าไปในสถานทูตแล้วก็จุดไฟเผาสถานทูตเจ้าหน้าที่ต้องหนีออกไปทางแม่น้ำที่อยู่ด้านหลังและบางส่วนต้องหนีไปทางสถานทูตญี่ปุ่นที่อยู่ติดกันเมื่อคุณทักษิณที่เป็นนายกตอนนั้นเห็นว่ากัมพูชาเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วก็เลยจะส่งกองทัพคนไทยเข้าไปช่วยเองจึงเรียกประชุมทหารกลางดึกและเปิดปฏิบัติการโปเชนตงโดยได้ส่งข่าวให้คนไทยที่กำลังหลบซ่อนอยู่ในกรุงพนมเปญให้มาเจอกันที่สนามบินโปเชนตงและเดี๋ยวจะส่งเครื่องบินจากไทยไปรับกลับบ้านส่วนในอีกด้านกองทัพไทยก็ต้องกดดันกัมพูชาให้ยอมให้เอาเครื่องบินไทยบินเข้าไปในน่านฟ้ากัมพูชาโดยได้นำเครื่องบินรบ F-16 2 ลำมาจอดเตรียมการไว้ที่โคราชและนำกองทัพเรือชุดใหญ่ออกอ่าวไทยมากดดันกัมพูชาซึ่งรวมถึงเรือที่สำคัญที่สุดอย่างเรือหลวงจักรีนฤเบศรกัมพูชาเห็นกองทัพไทยขนกองทัพชุดใหญ่ออกมาจะเอาจริงก็เลยยอมให้กองทัพไทยบินเข้าไปช่วยเหลือคนไทยที่โปเชนตงได้จนช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จยังดีที่เหตุการณ์นี้จบลงโดยไม่ต้องลุกลามไปเป็นสงครามทั้งที่เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจาก fake news ชุ่ยๆแค่ข่าวเดียวนั่นก็คือเหตุการณ์โปเชนตงที่แสดงความทุเรศของนักการเมืองและสื่อกัมพูชาได้เป็นอย่างดีขอย้ำว่านี่เป็นเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดีของชาวกัมพูชาบางกลุ่มไม่อยากให้เหมารวมกันอยากฟังเรื่องนี้ยาวๆไปฟังได้ที่บ้านแดงช่องกัปตันคนเนิร์ดครับ